สวัสดีครับผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับผมวันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องเอาบางอย่างมารีวิวแล้วก็ทดสอบกันเลยนะครับ อันนี้นานแล้วมาส่งที่บ้านผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไรมันก็น่าสงสัยนะครับว่าไอห่อแบบนี้มันคืออะไรน่าสงสัยนะ อะไรเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยเอารูปนี้ขึ้นปกก็แล้วกัน ผมรอเวลาครับอันนี้คือรอเวลาจังหวะพร้อมจริงๆถึงจะได้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าพร้อมหรือเปล่า แต่แกะมาดูชั่งน้ำหนักกันก่อนแล้วกันนะครับวัดขนาดดูก่อน ผมก็งงครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับก็ต้องดูกันต่อไป คืออย่างนี้นี่เห็นไหมอุปกรณ์อันนี้มีค้อนนะค้อนยาง ขนาดจริงๆดูกะด้วยสายตาก็ไม่เกินฟุตนะครับประมาณ11 นิ้วอะยาวประมาณ11 นิ้วได้ ตรงนี้มองเห็นประมาณ11 นิ้ว ประมาณ4 เซน 4 เซนครึ่งนะครับ5 เซนนะ ความยาวด้ามประมาณ22 เซนหรือประมาณ9 นิ้ว ไม้เป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะ แต่ว่าออกแรงได้อยู่นะ ก็เป็นค้อนยางตีป้องๆ จริงอยากแกะพลาสติกให้ดูด้วยนะครับเลย ซื้อมานี่ไม่เกิน100 บาทนะอยู่ในเรทที่ ไม่แพง ยางก็ยังดูโอเคแต่เหมือนจะเป็นยางเกรดที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยางเกรดแบบรีไซเคิลคือประมาณนั้นแต่มีน้ำหนักอยู่ ตัวนี้ล่ะ ตัวสำคัญอยู่ที่ตัวนี้แหละ ตัวนี้เราจะมาดูว่าคือยังไงอะไรโอ้ก็แข็งแรงนะมันเหมือนสเตนเลส หนานะครับ แล้วก็มีความคมอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่มากนะไม่ได้มากแบบสุดๆนะ มันมีความคมประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่บาง ชั่งน้ำหนักดูดีกว่าไหม เอาคร่าวๆนะโอ้นี่มันด้ามยาวนี่มันจะชั่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยแล้วล่ะ ก็ได้ ถ้วยกาแฟแก้วกาแฟนี่ ผมกดทีครับให้มันเป็นศูนย์ก่อน ชั่งจากข้างบนนี้ไปเลย ดูครับ234 กรัมนะครับ ด้านเป็นยางก็ถนัดมืออยู่ดีนะครับ ใช้ได้นะครับค่อนข้างโอเคเลย ถ่ายรูป ถ่ายภาพกันหน่อย ส่วนตัว ค้อนนะยังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก มา ทีละ step ไป ค้อนนี่ วางเฉยๆก็ไม่น่าจะได้เอาตัวนี้ช่วยได้ไหม ตัวนี้ไม่ได้ถ่วงดุลไม่ดี ผมขอตั้งเดขึ้นมาได้ไหมน่าจะได้เดี๋ยว มันเลื่อนถ้าดูโดยตัวเลขโดยประมาณนะ ทุลักทุเลเหมือนกันนะ จริงมันต้องมีขวดวางแล้วตั้งเนี่ยหรือถังกระมังชาม เอาประมาณแล้วกันนะอันนี้ได้ผมว่า160กรัมอะนะผมเอามือช่วยดันเล็กๆเบาๆอยู่ตรงนี้160กว่ากรัม ความยาวก็พอๆกัน ผมวัดตรงนั้นยังไม่ได้วัดตรงนั้น เท่าๆกันนะครับเขาออกแบบมาแบบ ให้ใกล้เคียงกับค้อนอันนั้นเลยเพื่อที่จะขายคู่กัน27เซนหรือประมาณ11นิ้ว ช่วงนี้ประมาณ6เซน ความลึกของตัวนี้อยู่ประมาณ3เซนครึ่ง ตรงนี้เหมือนเขาจะลดขนาด ลงในช่วงประมาณ5มิลนะครับกับความหนานะช่วงลดความหนาลงอ่ะ ส่วนขอบตรงนี้เหมือนเรา ผมเชื่อว่าถ้าใคร DIY เป็นอยากจะขัด ให้มีความคมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเจีย ใช้เครื่องมืออะไรบางอย่างขัดหรือเจียตรงนี้ให้มันบางแล้วคมกว่านี้เพราะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วก็ อันนี้รู้สึกจะโชคไม่ดีนะครับมีฝั่งเนี้ย ผมมือไปแตะๆเหมือนมันจะบินอ่ะเหมือนมีดมัน ปลายบิ่นอยู่นิดตรงนี้ ถ้าใช้ตะไบหรือเหล็กถูอะไรไปหน่อยจะดี เหมือนเราสามารถรับมีดได้อะในช่วงนี้พูดตรงเลยแต่ว่าก็ระวังมือนะ ส่วนตัวนี้เป็นจุด โหว่ของเขานิดนึงผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะ นี่จุดโหว่ให้แบบน่าจะเป็นตัวจิกอะ ตัวเนี้ยน่าจะช่วยจิกให้เข้าไปในเนื้อของจุดๆได้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้พูดเลยบอกเลยว่าอันนี้ประมาณ12เซน นี่ลึกประมาณเซนครึ่ง ประมาณนี้นะ เส้นผ่าศูนย์กลางของ ตัวเหล็กตัวนี้นะครับที่เป็นผมว่าอลูมิเนียมนะเดี๋ยวเอาแม่เหล็กมาทดสอบหน่อยดีกว่า1เซนครับผมหนักมันหนักอยู่พอสมควรเพราะว่าผมว่าตัวนี้เป็นเนื้อตันสเตนเลสตัวนี้เนื้อตันนะครับเวลาใช้งานมันจะได้เหมือนมีออกแรงได้เต็มที่ แข็งแรงมากเลยตัวเนี้ย ผมมีค้อนยางอยู่ใกล้ๆตัวเหมือนกันนะ เอาวัดขนาดดิ นี่ผมซื้อมานานแล้วนะอ๋อเบอร์ใกล้เคียงแต่ว่า ด้ามที่ผมใช้เหมือนเป็นไม้ที่เนื้อแข็งมากกว่าอันนี้หน่อยนึงอันนี้เป็นไม้เนื้อเบามากกว่า อ๋อพี่ๆน้องๆกันนะครับมันก็ใหญ่กว่ากันหน่อยเดียว โอ้ยผมใช้อันนี้แทนได้ไหมผมรู้สึกว่า แต่ก็เราซื้ออันนี้มาแล้วก็ต้องใช้อันนี้กันนะแต่ว่า ถ้าคิดว่าค้อนไม่ถนัดมือสามารถ เพิ่มขนาดค้อนได้เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องค้อนสำคัญอยู่ที่ตัวนี้ ผมจะเฉลยนะครับมันคืออะไร คืออะไร <laughs> มันคือที่เจาะมะพร้าวครับผมเจาะลูกมะพร้าวอ่อนใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า ผมพอจะรู้ข้อมูลมาว่าเขาไม่สามารถจะไปเจาะมะพร้าวแก่ๆที่กะลาแข็งๆแล้วได้ เขาจะเจาะเฉพาะมะพร้าวอ่อนเพราะ กะลาของมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันมีความนุ่มความนิ่มอยู่ประมาณหนึ่ง มันพอที่จะเจาะลงไปได้ปกติเราจะเจาะด้วยมีดอิโต้หรือมีดอันใหญ่ๆโชะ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 เนี่ยต้องใช้ ผู้มีฝีมือแบบว่า วิทยายุทธเยี่ยมยอดนะครับที่สับไม่โดนมือตัวเองครับเอามือจับลูกมะพร้าวไปด้านล่างตึ้งแล้วก็สับจับสับใช่ไหม เมื่อนี่เป็นมีด มือก็เฉาะเฉาะแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็เฉาะเฉาะเฉาะเพื่อที่จะปอก เนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวออกมากินจากด้านบนใช่ไหมครับซึ่งมัน คนทั่วไปก็โอ้ยทำไม่เป็นทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ชาวสวนมะพร้าวหรือผู้ที่มี skill ความสามารถที่ยังไม่ได้ปลดล็อกพวกนี้นะครับก็ทำไม่ได้ทำยากแล้วก็นิ้วอาจจะ เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ได้นะมันอันตรายอยู่พอสมควร นี่แหละเขาก็เลยออกแบบอะไรประมาณนี้มาช่วยนะครับดูซิว่ามันพอที่จะช่วย เจาะนะครับรูช่องของเขาประมาณเท่าไหร่ผมวัดยัง6 เซน เจาะแล้วได้รู ที่เจาะลงไปจากด้านบนนะประมาณ6 เซน ผม ไม่แน่ใจว่าจะต้อง โฟกัสการเจาะไปตรงไหน แต่ เอาเป็นว่าถ้ารู้ตรงไหนก็ตรงไหนอ่อนที่สุดนะ เนื้อกะลาตรงไหนเนื้ออ่อนน้อยที่สุดเขาเรียกความแข็งของมันน้อยที่สุดเอาตรงนั้น แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆเนื้อกะลานิดหนึ่งต้องปอกไอตัวเขาเรียกนะกาบมะพร้าว เนื้อของอะไรนะเปลือกมันอะ ให้มันน้อยๆจนใกล้ๆกับกะลามันจะได้ง่ายลง ไม่ใช่ง่ายลงมันจะได้ง่ายขึ้น ตรงนี้อ๋อเขาออกแบบให้มีความลึกผมรู้แล้ว เขาออกแบบให้มีความลึกตรงนี้นะ ประมาณ3 เซนครึ่งเพื่อที่จะ อาจจะต้องผ่านตัวกาบมะพร้าวอะ ตัวที่นิ่มๆฟองหนาเด้งๆอะกาบมะพร้าวนะ มันจะได้เจาะทะลุลงไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งแบบ มีความโค้งของลูกมะพร้าวช่วยด้วยตรงเนี้ยทำให้เราแบบถ้ามันตื้นๆมันจะไม่ถึงอะบอกไม่ถึง เจาะไม่ถึงนะครับ มันก็ต้องตอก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 ด้วยความแรงสุดๆผมแนะนำให้วางกับพื้นนะครับตัวลูกมะพร้าวต้องวางกับพื้นด้วย ต้องวางกับพื้นแน่นๆหนักๆอย่าไปวางบนโต๊ะนะอย่าไปวางบนโต๊ะนะโต๊ะจะพังจะหักได้ แล้วก็วางทาบไว้ในจุดที่นิ่งๆเลยลูกมะพร้าวต้องอยู่นิ่งนะไม่ให้มันดิ้นนะครับด้านล่างก็อาจจะ หาอะไรมายึดหรือเปล่าผมรู้มาลองไว้พื้นด้านล่างผ้าคีริ้วหรืออะไรหรือเขียงอะไรก็ได้เขียงไงก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วผ้าคีริ้วอีกทีหนึ่งเพื่อกันพื้นด้านล่างมีปัญหาอะไรก็ตอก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 นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปลองทำจริงดูอีกทีแล้วเดี๋ยวไปตั้งกล้องดูผมไม่ไปตอกที่หลังบ้านหลังบ้านมัน ผมว่ามีพื้นที่พอที่ผมจะถ่ายทำตรงนั้นได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่แบบแข็งแรงอยู่ ตอกตอกดูเพราะว่าในบ้านมีมะพร้าวอ่อนอยู่ลูกหนึ่งอยู่ในตู้เย็นมานานมาก ยังไม่ได้มีการ เจาะออกมากินสักทีนะครับผมก็ไม่มี skill ตรงนั้นเหมือนกันเห็นตัวนี้มาก็ราคาไม่ ไม่เกิน100 บาทเนาะก็คนเขาก็รีวิวกันว่าทำได้ผมจะทำได้หรือเปล่าก็ไปดูกันนะครับไป ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ ดูนะครับผมซื้อมาจากตรงไหนนะครับก็จริงๆจะมีทั้งแอปของ Lazada กับ Shopee นะผมมาซื้อจาก Lazada มานะครับก็เดี๋ยวเสิร์ชให้ดูเลยมันค้นหาง่ายๆนะ ก็ใช้คำว่าที่เจาะมะพร้าวก็ได้นะครับ ที่เจาะมะพร้าว แค่นี้ครับ เสิร์ชเลย ขึ้นมาเต็มครับแล้วก็ราคามันตกประมาณ แบบนี้นะครับที่ผมซื้อมา89 บาทแล้วเรานี้นะ ไม่ควรจะเกิน100อ่ะนะครับรวมค่าส่งแต่จริงๆมีคูปองส่งฟรีทุกคืนนะหลังเที่ยงคืนจะแจกครับ Lazada ก็แจก Shopee ก็แจกครับลองซื้อดูนะครับ ก็จะมีค้อนมาด้วยอย่างที่ผมใช้นั่นแหละครับเนี่ย ร้านไหนก็ได้นะเขาขายกันไม่มีไหนหลอกหรอกนะครับสามารถคืนเงินได้ถ้ามีปัญหาครับ ของไม่ถึงอะไรเงี้ย ประมาณ100นะถ้าเกิน100ไม่ต้องไปซื้อหรอก อันนี้เล็กๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันจิ้มหลอดไปได้แค่นั้นเอง อันนี้ดีที่สุดแล้วที่มีค้อนกับ ที่เจาะที่แบบรูกว้างๆแบบนี้นะครับประมาณ6 เซนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าผมจะไม่ผมซื้อร้านนี้นะที่มีอุปกรณ์เสริม ตัวนี้ด้วย ตัวขูดเนื้อมะพร้าวแต่ซึ่งอย่าไปซื้อนะเขาบอกว่ามันอ่อนไปขูดแล้วไม่ค่อยได้นะครับใช้ช้อนกลางของเราเนี่ยแหละขูดง่ายกว่า ให้ดูฝั่งของแอปสีส้ม Shopee มีเหมือนกันนะครับลอง search ดู ที่เจาะมะพร้าวนะครับ ที่เจาะมะพร้าวนะครับผมเน้นเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับมะพร้าวแก่มันจะแข็งมากกะลาแข็งคงจะไม่ไหวนะครับ เนี่ยก็ราคาตกประมาณนี้เห็นปะเนี่ย89 บาทลองเข้าไปดูร้านนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับค่าจะส่งฟรีนะครับ0 บาทอย่างนี้ใช้คูปองส่งฟรีก็คือฟรีเลยนะครับก็ประมาณ100 บาทละกันนะครับนี่แหละประมาณนี้สำหรับการค้นหาเข้าไปใช้นะครับการใช้แอป Shopee กับ Lazada ในการซื้อตัวนี้นะครับก็คือใช้คำค้นที่แบบว่าที่เปิดมะพร้าวที่เจาะมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคอุปกรณ์พร้อมแล้วครับเดี๋ยวจะลองดูเลยนะครับ ลูกมะพร้าว แบบนี้ จะเจาะได้ไหมเอาดู ผมเตรียมนี่มาลองแล้วเผื่อน้ำมันหก ลูกมะพร้าว ย่ออะไรเนี่ย ไทย Coconut ไม่รู้ใครให้มา แกะ เอากับพื้น ดู ที่จะไหวไหม เอานะ1 2 3 อุ๊ย ได้แล้วได้แล้ว มาดู ขอยกขาตั้ง เดี๋ยวนะ สายเกะกะแป๊บนึง ได้แล้ว มุมประมาณนี้ครับมีน้ำหก มีน้ำหยดกระเด็นนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่า อ๋อเขาเหลือพื้นที่ในการงัดขึ้นมาตรงนี้จะได้ติดอยู่มุมนึง ตรงนี้จะเห็นรอยน้ำแวบๆเวาๆเงาๆเด้งๆอยู่ตรงนี้นะครับขอบๆตรงนี้ เหมือนมันเจาะลงมาทะลุแล้วนะ ผมจะต้องดัน ตรงนี้ขึ้นแน่ๆเลย โอเคเดี๋ยวผมขอหนีบแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้ว นี่นะครับ น้ำมันเหมือนมันเจาะทะลุเห็นไหมน้ำกระเด็นมานี่ผมเอามืองัดนะครับ ดูดีนะ กดดันนี่ปุ๊บ อ๋อที่เขา ตรงรูตรงนี้มันทำให้งัดได้ เอามือนิ้วดันได้ปะ โหมันแข็งมาก ผมบิดออกเลยนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงยังติดอยู่ โอ้ย มันออกแล้วล่ะเนี่ย โอเค เรียบร้อย ได้กินแล้วล่ะ กินได้หรือเปล่าเออ สายไม่ได้เกะกะเลย โอเคไม่ขึ้นบ้านแล้วตอนแรกผมว่าจะขึ้นบ้านทำบุญแล้ว มันใช้งานได้แล้ว ทีนี้ถ้าเราจะดูดน้ำ ผมมีช้อนอยู่ ขออนุญาตตักกินเลย ผมลองชิมแป๊บเน่ายัง รสชาติมันแปลกๆ คือสีน้ำมะพร้าวอ่อนๆอ่ะมันต้องเป็นใสๆใช่ไหม นี่มันเก็บไว้นานแล้วไงผมไม่รู้ว่าเน่าหรือยัง โอเคผมว่ามันก็สดชื่นดีแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปต้มก่อนอีกรอบนึงดีกว่าเพราะว่ามันเก็บในตู้เย็นนานมากเป็นเดือนๆแล้ว ทีนี้เนื้อใช่ไหมครับ ผมจะดูว่าเนี่ยขนาดช้อนนี่เป็นอย่างนี้ซูมไปดู คุณว่าเราจะกินเนื้อ นี่มะพร้าวเอาละ โอ้อ่อนดีเหมือนกันนี่ ยังไง ได้กินแล้วล่ะ แต่ถ้ารู้สึกคือตรงเนี้ย ผมต้องหาอะไรงัดออกแล้วเนี่ยมันติดอยู่ในนี้กะลามันติด แต่ไม่เป็นไรไม่น่าจะมีปัญหา เคาะออกน่าจะออก น้ำกับเนื้อโอเคผ่าน เพราะงั้น ที่เจาะมะพร้าวนะครับอ่อนที่เจาะมะพร้าวอ่อนนะผมเรียกอย่างนี้ด้วยที่เจาะมะพร้าวอ่อนนี้ work นะครับ ผ่านนะครับกับค้อนอันนี้ปัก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  ถ้าให้คุณผู้ชายช่วยต่อก็น่าจะไวขึ้น ถ้าคุณผู้หญิงออกแรงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆเจาะทีละนิด ผมแนะนำนะเน้นตรงเนี้ย เพราะแรงเจาะมันจะ เจาะแรงอยู่ตรงเนี้ยตรงปลายๆความแหลมมันอยู่ตรงนี้ไงสองด้าน นั่นแหละต่อเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายงัดมาทีจบเลย สำเร็จจนได้คลิปนี้จะได้ลง เข้าไปในช่องแล้วทีนะครับ ลุ้นอยู่เหมือนกันว่ามันจะ work ไม่ work นะครับ ส่วนมะพร้าวลูกนี้เดี๋ยวไปต้มดีนะผมว่ามันอยู่นานเกินไปหน่อย มันกึ่งกลิ่นแปลกๆอะแต่ว่าถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนทั่วไปที่เราซื้อสดๆอะ หน้าตามันคงจะสีขาวสวยกว่านี้นะครับทั้งเนื้อทั้งน้ำนะ ดูสีดิมันขุ่นเกินก่อนนะ น้ำทั่วไปเยอะเลยนะครับ โอเคแค่นี้นะครับก็ถือว่าสำเร็จดี เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ที่เจาะมะพร้าวกินนะครับผมที่เจาะมะพร้าวอ่อน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมต่อน้อยน่ารักจากช่องBabbTaoTao สวัสดีครับ เย้ สำเร็จแล้ว แล้วก็ action หน่อยจะได้เอา ไปลงเป็นปกเรื่องอะไรประมาณนี้